เวลาแห่งการดราม่าจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเชิญรับชมรับฟังได้เลย ว่ากันว่า ไดอารี่ เป็นสิ่งที่เปรียบเหมือนกล่องความทรงจำและความลับ ของผู้ที่เขียน สิ่งที่ไม่สามารถระบายมันออกมาด้วยคำพูดได้ และบทต่อไปนี้ ไดอารี่ ของเซราฟีน่า มอนโกเมอรี่ ครั้งหนึ่งเคยเป็นเด็กในสลัมที่ไม่มีอะไรดีเลย อาหารก็ไม่อร่อย ทำผิดนิดหน่อยก็โดนแขวนลอย แต่ใครจะไปรู้อะ วันหนึ่ง ฉันก็ได้พบกับคนคนหนึ่งที่ คิดว่าจะเป็นแสงสว่างที่นำมาให้ชีวิตได้ แสงประกายริบหรี่ เขายื่น ข้อเสนอให้ฉันว่า
ถ้าเธอมากับฉัน
ถ้าเธอมาทำงานกับฉัน
ฉันจะช่วยเธอตามหาความฝันของเธอเอง
ฉันจะช่วยตามหาความฝันของเธอเอง ความหอมหวานที่ดึงดูดทำให้ ตอบกลับอย่างไม่ลังเลนะ เราตามคนคนนั้นไปอย่างเชื่อฟัง แล้วก็เชื่อใจว่า เราจะได้พบกับสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆ ท่ามกลางสายตาของผู้จับจ้อง เสียงพูดคุย และเสียงเชียร์ ของผู้ชม ดังไปทั่วคณะนครสัตว์ เราเคยหลงไหลมันนะ หลงไหลในแสงไฟ หลงไหลในเสียงหัวเราะ จนกระทั่ง การกดขี่ คำพูดที่ทิ่มแทงความทะเยอทะยานของฉัน
แค่นี้ยังทำไม่ได้หรือไง เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงเชียว
ถูกใช้แล้วกลับเป็นแค่
แกมันตัวปัญหา
หุ่นเชิดตุ๊กตาโง่ๆที่เอาไว้ตั้งโชว์ก็แค่นั้น แต่ก็ใช่ว่า แสงสว่างแรกดับลงจะไม่มีแสงสว่างที่สองนี่
ครั้งนี้ ให้พี่แต่งหน้าให้เรานะ ได้ไหม
ความอบอุ่นจากคำพูดและการกระทำที่ทำให้หลงใหลภายในไม่กี่นาที เพียงแค่เขาดูแลมาตลอด ก็หลงใหลเขาแล้ว แต่พระเจ้า ทำไม พระเจ้าถึงกลั่นแกล้งขนาดนี้ ให้ฉันมีความสุขบ้างไม่ได้เหรอ ความฝันของริริน่ะ คืออิสระนะ แต่ เหมือนเราจะลืมบอกพี่ไป ว่าอิสระนั้นน่ะ เราก็อยากมีพี่อยู่ด้วยนะ